ทองคำขึ้นค่าตามการฟื้นตัวของราคาทองในระดับโลก หุ้นไทยก็พุ่งขึ้นในกลุ่มน้ำมันและธนาคาร วันนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในตลาดทองและหุ้นในประเทศวันนี้บ้างมาดูกันตามลำดับเลยนะคะ ราคาทองในประเทศเวลา 11:30 น.ลดลง 50 บาท ในเวลา 11:30 น.ทองแท่งและทองรูปพรรณลดราคาไป 50 บาท แต่ก็ยังมีคนรับซื้ออยู่เหมือนเดิมทองแท่งรับซื้อได้ที่ 63,800 บาท และทองรูปพรรณรับซื้อได้ที่ 62,519.84 บาท ซึ่งเป็นราคาที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนในทองคำ ทองแท่งรับซื้อ 63,800 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 62,519.84 บาท ราคาทองคำในตลาดโลกฟื้นตัว ราคาทองคำในตลาดโลกก็ได้รับแรงหนุน จากการเกิดเหตุการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศว่าจะคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันของรัสเซีย ซึ่งทำให้ราคาทองคำดัดเดินเมื่อคืนนี้จนได้รับการยืนยันว่าแนวโน้มราคาทองคำจะอยู่ในช่วง 5,055 ดอลลาร์ในไตรมาส 4 ของปี 2026 หุ้นไทยพุ่งขึ้นกว่า 10 จุด ในภาคเช้าของตลาดหุ้นไทยมีการซื้อหุ้นในกลุ่มน้ำมันและกลุ่มธนาคารมากขึ้น ซึ่งเป็นการตอบสนองต่อการขึ้นราคาน้ำมันโลก นอกจากนี้การประกาศคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันของรัสเซียโดยประธานาธิบดีทรัมป์ก็ทำให้มีการซื้อหุ้นในกลุ่มน้ำมันเพิ่มขึ้นทำให้ดัชนีเซ็ตพุ่งขึ้นไปยัง 1,313.18 จุด และมีการเพิ่มขึ้นอีก 10.83 จุด บวก 0.83% ค่าบาทแข็งขึ้น ในเช้าวันนี้ค่าบาทแข็งขึ้นเป็นราคา 32.76 บาท ดอลลาร์ และมีการเคลื่อนไหวตามราคาทองคำโลกที่กลับมาฟื้นตัวเมื่อคืนนี้ การเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ของสหรัฐ นักลงทุนกำลังรอการเปิดเผยดัชนี CPI ของสหรัฐในวันนี้ ซึ่งนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 3.1% ในเดือนกันยายน เมื่อเทียบรายปี ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้มีการติดตาม และคาดการณ์ราคาทองและหุ้นในประเทศอย่างใส่ใจ แต่เมื่อพูดถึงการควบคุมการส่งออกแร่ธาตุหายากของจีน ก็เป็นปัจจัยที่น่าสนใจ และมีความเป็นไปได้ที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นและทองคำในประเทศ มีความเป็นไปได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในราคาทองและหุ้นในประเทศในอนาคต ถ้าความเป็นไปตามที่คาดการณ์ว่าจีน จะมีการควบคุมการส่งออกแร่ธาตุหายากจะมีผลต่อตลาดหุ้นและทองคำในประเทศอย่างไร ความเป็นไปนี้ก็ยังคงเป็นคำถามที่นักลงทุนและผู้ค้าตลาดต้องติดตาม และคาดการณ์อย่างใส่ใจ ทองตลาดในประเทศ สงครามการค้าจีนสหรัฐ ข่าวทั้งหมด https://www.js100.com/n/site/news/index